ผ่านมา 3 สัปดาห์กว่าสำหรับสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา อย่างที่บอกไปว่าวันนี้คงต้องสำรวจกันว่ามีความกังวลใจอะไรเพิ่มเติมในพื้นที่ ข้อเสนอของสภาเกษตรกรในพื้นที่โดยเฉพาะเจาะดูรายละเอียดที่จังหวัดศรีสะเกษวันนี้เป็นอย่างไร เนื่องจากที่ศรีสะเกษวันนี้มีการประชุมสภาเกษตรกรกันด้วยนะคะ เราพูดคุยกันกับคุณสุกฤษฎิ์ ดวนสูงค่ะ ท่านเป็นรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษคุณสุกฤษฎิ์อยู่ในซูมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านนะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีพี่สุกฤษฎิ์นะคะวันนี้สภาเกษตรกรในพื้นที่ประชุมการเอาเท่าที่พี่สุกฤษฎิ์ลงพื้นที่สำรวจ
อืม
ภาพผลกระทบที่พอจะสำรวจได้ หนักแค่ไหนคะ
ครับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษตามแนวชายแดนนะครับตอนนี้หลายครอบครัวนะครับก็เริ่มกลับเข้าพื้นที่
ครับ อืม
นะครับก็เริ่ม มีการเข้าไปสำรวจนะครับที่นาของตนเองนะครับโดยเฉพาะ ในสวนยางนะครับแล้วก็ในส่วนของข้าวนะครับเพราะว่าพื้นที่ตามแนวชายแดนณขณะนี้นะครับส่วนมากพี่น้องจะทำเรื่องของยางพารานะครับแล้วก็มีในส่วนของข้าวทีนี้นะครับในส่วนของการเข้าไปเนี่ย ทางสภาเกษตรกรเองก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่นะครับไปบางตำบลนะครับอย่างตำบลเสาธงชัยหรือภูมิสลอนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพื้นที่แนวปะทะเนี่ยเราก็ได้สอบถามพี่น้องประชาชนนะครับได้มีการแลกเปลี่ยนกัน พี่น้องก็ยังมีความกังวลอยู่ครับในเรื่องของพื้นที่ที่ตนเองเข้าไปนะครับเพราะว่าบางพื้นที่ครับเป็นพื้นที่ที่จมน้ำยกตัวอย่างนาข้าวของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ยังจมน้ำอยู่เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาก็มีฝนตกหนักทีนี้การที่จะลงไป นาข้าวของตนเองเพื่อไปหว่านปุ๋ยหรือไปสำรวจนั้นค่อนข้างจะทุลักทุเลแล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงครับเพราะว่าเราพี่น้องเองก็ไม่ทราบว่าในจุดที่น้ำท่วมขังตรงนั้นนะครับมีวัตถุระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่ในพื้นที่นาของตัวเองหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นอุปสรรคและก็ความเสี่ยงที่พี่น้องยังพบเจอในพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของสวน
ครับ อืม ครับ ครับ
ยางพาราพี่น้องตามแนวชายแดนนะครับตอนนี้ทางจังหวัดศรีสะเกษเองโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้มีการมอบหมายนะครับให้ผู้นำชุมชนรวมทั้งเกษตรกรเนี่ยได้มีการสำรวจร่วมกันนะครับแล้วก็รายงานเข้ามาโดยเฉพาะสวนยางพาราก็ผมประสานสอบถามไปยังเกษตร
อืม
จังหวัดนะครับท่าน
ครับ
แจ้งว่าประมาณเบื้องต้นตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างสำรวจประมาณเกือบจะ70กว่าเกือบ80แล้วนะครับ
อืม
70-80 กว่าไร่นะครับซึ่งตอนนี้บางพื้นที่ หลายท่านอาจจะมองว่าทำไมตัวเลขดูเหมือนจะยังน้อยนะครับต้องนำเรียน บางพื้นที่มีข้อจำกัดเรื่องการเข้าไปสำรวจครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเก็บกู้นะครับฉะนั้นตัวเลขที่ออกมานะครับเลยเป็นตัวเลขอยู่ระหว่างการสำรวจนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้เริ่มมีการพูดถึงเรื่องของการชดเชยเรื่องของการเยียวยาผลกระทบที่ได้รับหรือว่ามีความช่วยเหลือเนี่ยเข้าไปถึงหรือยังฮะ
เข้าใจเลยค่ะ
ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
ก็ได้การหารือเรื่องนี้นะครับ
อืม
ปรึกษากันกับในส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางภาครัฐนะครับก็ได้มีการ
ครับ
คุยกันว่าถ้า มีการสำรวจได้ขึ้นมารวดเร็วนะครับการช่วยเหลือก็จะสามารถลงไปถึงพี่น้องประชาชนได้เร็วขึ้นนะครับอย่างยกตัวอย่างยางพาราก็อาจจะมีการชดเชยนะครับ
อืม
3,000 ถึง 4,000 บาทอย่างเงี้ยนะครับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบไร่ละนะครับไร่ละประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาท
อือ
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องเป็นพี่น้องเกษตรกรที่
ฮึอือฮึ
อย่างน้อยนะครับเบื้องต้นต้องขึ้นทะเบียนนะครับขึ้นทะเบียนอยู่ในส่วนของเกษตรกรนะครับผู้ปลูกยางพารานะครับแล้วก็จะมีพี่น้องอีกหลายส่วนด้วยกันครับเรื่องข้าวเหมือนกันครับก็อาจจะมีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่รับผลกระทบ
อืม
ประมาณ 1,300 นะครับ 1,300 กว่าบาทต่อไร่นะครับนี่เป็นเบื้องต้นนะครับยังไม่ได้มีจากส่วนอื่นๆเข้ามานะครับอันนี้เป็นมาตรการในจังหวัดที่คุยกันเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ
ครับ อืม
ค่ะค่ะ
ทั้งนี้ในส่วนของสภาเกษตรกรเองครับที่ในฐานะที่ใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องเนี่ยก็พี่น้องก็ฝากมาครับว่าอยากจะฝากถึงทางรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ว่า มันไม่ใช่แต่เรื่องของ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการ พืชผลทางการเกษตรอย่างเดียวนะครับ
อืม
ครับ
รายได้เกษตรกรเนี่ยตลอด1เดือนที่อยู่ศูนย์อพยพเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยมีหนี้สินนะครับ
ค่ะ
อืม
มีหนี้สินนะครับหลายคนก็ไปกู้หนี้ยืมสินแล้วก็มีหนี้ที่ต้องแบกรับแล้วก็บางคนก็เช้ากินค่ำครับทีนี้
ครับ
พี่น้องเกษตรกรเองก็พูดว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ภาครัฐเนี่ยช่วยในเรื่องของการพักชำระหนี้ให้เกษตรกรเนี่ยหรือขยายเวลาชำระหนี้ให้เกษตรกรเนี่ยได้ไหม
อืม
นะครับเพราะว่ากว่าเขาจะเข้าไปเก็บเกี่ยวกว่าจะเอาไปขายได้บางพื้นที่นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปกรีดยางได้ด้วยซ้ำนะ
ครับ
อืม
ครับแต่ว่ารายจ่ายก็ต้องมีทุกวันเมื่อกลับเข้าไปอยู่นะครับรายได้ก็รายได้ทางเดียวอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ตัวนี้อยากฝากถึงทางภาครัฐโดยเฉพาะรัฐบาลนะครับที่มีอำนาจในการ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของหนี้สินเกษตรกรที่อยู่ตามแนวชายแดนด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้เรื่องที่นะครับเรื่องที่2เนี่ยเรื่องหนี้ไฟแนนซ์นะครับก็ยังไม่พ้นเรื่องหนี้ครับ
อืม
ครับ
ไฟแนนซ์ต่างๆพวกเงินที่ว่าไปกู้รถกู้มอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรส่วนมากก็เป็น
อืม
ผู้กู้นะครับ
อืม
เป็น ทีนี้พอมีเรื่องหนี้สินเข้ามาเกี่ยวก็มีการติดตามทวงถามนะครับซึ่งทั้งในระบบเองนอกระบบเองตัวนี้เกษตรกรก็ได้รับผลกระทบเพราะว่ารายได้เขาเนี่ยเมื่อไปอยู่ศูนย์อพยพตลอด1เดือนเนี่ยเกือบจะ2เดือนเนี่ยครับ
ครับ
ก็ไม่มีรายได้ทางอื่นเลยนะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องบอกว่าเป็นความเครียดที่เพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัวนะครับความเครียดจาก
อืม
ว่านาตัวเองจะสูญเสียแล้วเสียหายแล้ว
อืม
บ้านตัวเองเสียหายแล้วต้องมาเครียดกับเรื่องหนี้สินที่โดนติดตามทวงถามนะครับตัวนี้มันเพิ่มความกดดันให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับทำให้เกิดความกังวลแล้วก็ ที่สำคัญครับพี่น้องเกษตรกรกลับเข้าพื้นที่ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหลับสนิทนะครับ
อืม
ค่ะ
บางทีเนี่ยด้วยเกิดที่ว่าผวานะครับตกใจ แม้กระทั่งเสียงฟ้าร้องฝนตกเนี่ยครับก็มีความกังวลเพราะในช่วงที่ผ่านมาที่สะเทือนจิตใจของพี่น้องเกษตรกรคือเสียงปืนใหญ่ที่ดังจากฝั่งประเทศกัมพูชาหรือมีการสู้รบกันเนี่ยเป็นเสียงคล้ายๆเสียงฟ้าเสียงฝนเลยครับคือมันเป็นเสียงเดียวกันเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้นในพื้นที่แม้กระทั่งกลับเข้าไปในพื้นที่เนี่ยก็ยังแทบจะนอนและผวา
อืม
ก็พร้อมที่จะร้องกันตลอดเวลานี่ก็คือเสียงสะท้อนนะครับที่ได้คุยกับพี่น้องเกษตรกร
อืม อืม
แล้วก็ อีกเรื่องนึงครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านครับเป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาสได้สื่อสารครับ
ครับ อืม
ผมอยากให้รัฐบาลนะครับผู้แทนของรัฐบาลหรือ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยอยากให้มาฟังเสียงชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบจริงๆนะครับรับฟังจากชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรที่ทำมาค้าขายที่ทำกินในพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับ
ครับ
อืม
ฟังเมื่อฟังแล้วเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าอยากให้นำเรื่องนี้รีบเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยรีบอนุมัติครับอนุมัติอันไหนที่ช่วยได้ก่อนผมมีตัวอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่น
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟของชาวบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลทำได้เลยนะครับ
อืมค่ะไม่มีรายได้
ถ้าจะช่วยเยียวยาเขากันจริงๆ
อืม
ใช่ครับทำได้ทันทีเลยช่วยลดให้เขาได้ไหมนะครับค่าไฟอย่างเงี้ยนะครับที่มันสามารถที่จะปรับอะไรช่วยพี่น้องเกษตรกรได้เนี่ยตัวไม่ใช่แต่พี่น้องเกษตรกรนะครับมันเป็นผลกระทบหมู่บ้านตามแนวชายแดนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าอะไรก็เกษตรกรนะครับซึ่งมันเป็นกระทบเป็นอำเภอนะครับเป็นวงกว้างซึ่งหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ขายก็ขายของไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะพี่สุกฤตอยากถามเพิ่มนิดนึงค่ะเมื่อสักครู่เชื่อมโยงกับที่พี่สุกฤตพูดอย่างเรื่องนาข้าวที่จมน้ำยางพาราตอนนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พบว่าไม่กล้าที่จะเข้าไปเขาเรียกว่าเอาผลผลิตปกติเขาต้องเอาผลผลิตกันในช่วงกลางคืนอันนั้นเป็นภาพของสวนยางอย่างนาข้าวด้วยเช่นเดียวกันว่าจมน้ำแล้วก็กังวลว่าจะต้องมีการเก็บกู้วัตถุที่มันไม่ปลอดภัยอยู่ในท้องนาหรือเปล่าทีนี้
รายได้กันก็ เป็น ครับ
การปรับเปลี่ยนวิถีการเพาะปลูกตรงนี้ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนไหมคะในพื้นที่เพราะว่าคงจะใช้รถใหญ่หรือเครื่องจักรอย่างที่เคยใช้ไม่ได้
เบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านนะครับก่อนที่ชาวบ้านจะเข้าพื้นที่เนี่ยก็ได้มีการประสานในส่วนของเจ้าหน้าที่ซึ่งจะต้องได้รับการยืนยันหรือไฟเขียวจากทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่การ
อ๋อ
สู้รบเนี่ยนะครับที่มีการตรวจสอบกระสุนแล้วว่ามีโอกาสที่จะกระสุนจะไปตกบริเวณนาของพี่น้อง
อืม
อือฮึ
เกษตรกรเนี่ยนะครับถ้าเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบและสแกนเรียบร้อยแล้วอนุญาตให้พี่น้องเข้าได้นะครับก็จะเริ่มทยอยกันเข้าไปในพื้นที่นะครับซึ่งถ้าถามว่าจะให้ปรับเปลี่ยนถ้าคนทำนาจะให้
อืม
ไม่ไปใส่ปุ๋ยไม่ไปดูแลเลยนะครับเขาจะเอาที่ไหนกินครับถามอย่างนี้เพราะว่าอาชีพหลักของเขาคืออาชีพทำนานะครับมี
ไม่ได้ค่ะ อืมค่ะ อืม
อืม
ทำนามีค้าขายมีกรีดยางวิถีเขาจะอยู่อย่างนี้ครับ
ครับ
ก็มันก็ถือเป็นอาชีพหลักของเขานะครับแต่
อืม
ค่ะ
ทีนี้ถามว่านอกจากเหมือนที่ท่านพิธีกรท่านถามนะครับว่า ถ้าไม่ทำนาในช่วงนี้พี่น้องจะเอาอะไรกินนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้รัฐเข้าไปช่วยเลยนะครับคือเรื่องของการสร้างอาชีพเสริมนะครับหรือ
อืม
อาจจะมีอาชีพทางเลือกนะครับทางเลือกทางรอดให้กับเกษตรกรของเราเนี่ยว่าในช่วงนี้รัฐจะมีโครงการอะไรดีๆเข้าไปเสริมให้พี่น้องเนี่ยโอเคเข้าพื้นที่นาไม่ได้แต่มีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามาเนี่ย
อืมอืม
เราควรจะหาอาชีพเสริมให้พี่น้องไหม
ค่ะ
ครับ
นะครับหรือช่องทางการตลาดนะครับอย่างเช่น ยางนะครับราคาตอนนี้ก็ยังไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากนะครับแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ในส่วนของช่องทางการตลาดอื่นๆว่า เขามีโอกาสที่จะขายได้แน่นอนนะครับถึงแม้เขาจะได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับแต่ว่าแม้กระทั่งเรื่องปุ๋ยเองที่เอามาใส่ให้พี่น้องเนี่ย ปุ๋ยในช่วงนี้นะครับพี่น้องไม่มีรายได้ที่จะไปซื้อปุ๋ยที่ไหนเลยนะครับเงินที่เก็บไว้ก็ไม่ได้มีการหมุนในเข้าระบบ
ครับ
นั่น
ครับ
มีโครงการอะไรดีๆที่จะช่วยลดภาระให้เขาได้ไหมตัวนี้ก็อาจจะทำให้เขามีกำลังใจที่ดีขึ้นนะครับ
น่ะสิ
ครับ
อันนี้ก็อยากฝากทางภาครัฐ
ค่ะค่ะ
เออ
นะครับแล้วก็มีเรื่องนึงครับที่ผมถูกฝากมาในที่ประชุมของสภาเกษตรที่อยากนำเรียนภาครัฐเราอาจจะลืมว่าเวลามีการอพยพเนี่ย
ค่ะ
อำเภอแนวที่2ท่านพิธีกรครับ
ครับ
อำเภอแนวที่2หมายความว่าถ้ามีการปะทะกันที่ตามแนวชายแดนแล้วอำเภอที่เป็นแนวรับผู้อพยพเนี่ยครับ
อืม อืม
ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับเพราะเขาไม่ใช่อำเภอที่ถูกเป็นประกาศเป็นอำเภอ
ประสบภัย
เขาเรียกที่มีการปะทะถูกต้องครับไม่ได้ถูกประกาศเป็นอำเภอที่ประสบภัยพอไม่ได้ถูกประกาศเป็นอำเภอที่ประสบภัยพี่น้องที่ต้องรับผู้อพยพนะครับ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ถูกตั้งงบประมาณไว้นะครับแม้กระทั่งพื้นที่ที่เป็นอบต.เองนะครับที่รับผู้อพยพก็เบิกได้ในส่วนแค่อบต.ของตัวเองที่จะทำได้นะครับ
อืมอืม
ค่ะค่ะ
เพราะเขาไม่ได้ถูกประกาศเป็นพื้นที่ที่จะใช้งบประมาณมาช่วยเหลือ
ครับ
นะครับเขาก็ต้องแบกรับภาระตรงนี้ครับกลายเป็นว่าภาระนี้ต้องไปตกที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับจิตอาสาต่างๆต้องไประดมช่วยกันเพราะ
อืม
อืม
อะไรครับไม่ได้ถูกประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยทางสงคราม
อืม
ครับ
เพราะเมื่อประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยทางสงครามก็จะมีโอกาสเบิกได้มากกว่า นะครับเบิกได้ cover กว่า
ค่ะค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะสะท้อนว่าถ้ามีมาตรการอื่นที่จะเยียวยาในส่วนของอำเภอแนวที่2นะครับเพราะเขาได้รับผลกระทบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการอพยพเข้ามาอยู่ของพี่น้องนะครับเรื่องน้ำค่าน้ำค่าไฟแม้กระทั่งวัวควายที่ถูกอพยพมานะครับ
อืม
อืม
นี่ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันรวมไปถึงนะครับ พี่น้องเกษตรกร บางพื้นที่นะครับ ได้รับผลกระทบในเรื่องของแนวกระสุนมาตก อย่างเงี้ยครับก็เป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยก็มีนะครับแต่สิ่งที่เขา
อืม
การให้ความช่วยเหลือมันก็ยังไม่ cover มาถึงอำเภอเหล่านี้
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่แนวที่2ก็คืออำเภอศรีรัตน์โนนคูนเบญจลักษ์ซึ่งเป็นอำเภอที่รองรับผู้อพยพเป็นหมื่นๆเนี่ยครับนี่ก็เป็นอำเภอที่รับผลกระทบเหมือนกันครับที่พี่น้องก็จะต้องขาดในเรื่องของการดูแลเรื่องประมาณที่จะไปช่วยเหลือนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาท้องถิ่นต้องแบกรับนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออำเภอเองนะครับก็แบกรับพอสมควรนะครับวันนี้ก็อยากฝากทางรัฐบาลนะครับก็ให้
อืม
ให้ดูแลให้ cover นะครับ
อืม
ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ พี่สุกฤษครับตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่านอกจากปัญหาที่เราจะเข้าไปสำรวจเนี่ยพื้นที่ที่มันเสียหายเนี่ยอาจจะยากลำบากแล้วเรื่องของการทำกินเนี่ยตอนนี้ทำไม่ได้เลยใช่ไหมครับอย่างกรีดยางหรือว่าเข้าไปทำเรื่องสวนไร่นาตอนนี้คือ เป็นศูนย์ไปเลยเหรอฮะ
ครับ
ครับ
กรีดยางกรีดได้ครับแต่อาจจะต้องเปลี่ยนเวลากรีดเป็นกรีดช่วงกลางวัน
อ๋อครับ
ครับเดิมทีเนี่ยเคยเข้าไปกรีดตอนกลางคืนและส่วนมากสวนยางก็จะอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนบางพื้นที่ก็ห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับเพราะเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ถูกเข้าไปตรวจสอบหรือเก็บกู้นะครับฉะนั้น
ครับ อืม ครับ อืม
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยชาวบ้านก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับก็คือ
ครับอืม
มีการเข้าไปช่วงกลางวันก็จะมีทัศนวิสัยการมองเห็นที่ดีขึ้นนะครับมากขึ้น
ครับ
ครับแล้วก็ทางจังหวัดเองก็ได้บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าพบเห็นวัตถุต้องสงสัยนะครับมีความไม่แน่ใจก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่ตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าประชาสัมพันธ์กันถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านมีการประกาศตามเสียงตามสายแจ้งให้ลูกบ้านที่เข้ามาทั้งหมดนะครับได้รับทราบแล้วนะครับตัวนี้
อืมอืม ครับ
ค่ะพี่สุกิจถามเพิ่มนิดนึงค่ะจริงๆมีรายงานจากทางหน่วยงานราชการโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำหนดเรื่องของการช่วยเหลือฟื้นฟูอยู่หลายเรื่องแต่ถ้าฟังจากพี่สุกฤษเมื่อสักครู่คือการจะเข้าพื้นที่ต้องมีการตรวจจากเจ้าหน้าที่ก่อนว่าปลอดภัยไหมจะเข้าไปทำกินทำเกษตรได้หรือเปล่าแต่มีโครงการบางอย่างที่กระทรวงเกษตรเตรียมไว้อย่างเช่นการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์หรือให้เมล็ดพันธุ์ในราคาถูกแฟงเลยสงสัยค่ะว่าเข้าพื้นที่ไม่ได้จะให้เมล็ดพันธุ์ไปจะไปต่อยอดอย่างไรมันดูสวนทางกับสิ่งที่พี่สุกฤษเสนอเมื่อสักครู่ว่าอาจจะต้องเป็นอาชีพทางเลือกอื่นๆตรงนี้มองยังไงคะ
ครับ
ครับ ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่สามารถใช้ได้กับทุกพื้นที่นะครับ
อืม
ถ้าจะให้ตอบตรงจุดจริงๆก็คือน่าจะมาลดในส่วนของรายจ่ายที่พี่น้องเกษตรกร
ครับ
เอาข้อเท็จจริงมาพูดกันครับว่าอย่างที่ผมบอกครับรัฐบาลเองนะครับหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยต้องลงไปถามชาวบ้านจริงๆว่าเขาต้องการให้เยียวยาเรื่องอะไร
ต้องการอะไร
อืม
ไม่ใช่ใช่ครับไม่ใช่ว่าเขาอยากได้ A แต่ว่าท่านให้ B อย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ย ผมเข้าใจในเรื่องของการระเบียบเบิกจ่ายอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามันแก้ไม่ตรงจุดฉีดยาไม่ตรงจุดมันอาจจะส่งผลกระทบให้เราเนี่ย
อืม
แก้ปัญหาแล้วมันไม่จบนะครับเกษตรกรก็ต้องออกมาเรียกร้องแบบนี้ครับว่า
ค่ะ
ผมอยากได้ลดค่าปุ๋ยหน่อยได้ไหมไม่มีเงินซื้อปุ๋ยเลยอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งบางพื้นที่เขาต้องมาแบกรับเรื่องของ ค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
ค่าใช้จ่ายเขาเนี่ยครับตรงนี้เขามองเรื่องค่าใช้จ่ายมากกว่านะครับ
อ่ะ
อืม
แต่ว่าในส่วนของที่รัฐจะมาช่วยเรื่องของเมล็ดพันธุ์ก็เป็นเรื่องที่ดีครับบางพื้นที่เนี่ยก็มีความขาดแคลนนะครับแต่ว่าต้องถามว่าณตอนนี้เนี่ยข้าวมันปลูกไปแล้วนะครับ
ครับ อืม
อืม
ข้าวมันปลูกไปแล้วมันตั้งท้องนะครับ
อืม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 อ่า
ค่ะ
ถ้าเอาเมล็ดพันธุ์มาตอนนี้
แล้วครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ก็อันนี้ต้องฝากดูครับว่าเราก็ต้องฉีดยาให้แก้ให้ถูกโรคนะครับ
อ่าครับละครับช่วงนี้ตรวจสอบจากคุณสุกฤษเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ คุณสุกฤษฎิ์ ดวนสูงนะครับรองประธานสภาเกษตรกรศรีสะเกษนะครับตอนนี้อุปสรรคก็คือยังเข้าพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายได้ยากลำบากสักหน่อยนะครับก็แน่นอนต้องมีการปรับตัวกันอย่างกรีดยางช่วงเวลาหนึ่งต้องปรับไปอีกช่วงเวลาหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับแต่สิ่งที่อยากจะได้ก็คือช่วงเวลาสถานการณ์เขาต้อง
อืม
ทิ้งเรื่องสวนไร่นาไปเรื่องของรายได้หดหายไป
เนี่ยแหละ
แต่หนี้สินยังอยู่นะครับก็อยากจะให้ช่วยเหลือทั้งเรื่องของการพักชำระหนี้ขยายเวลาชำระหนี้รวมไปถึงหนี้ไฟแนนซ์ด้วย
ค่ะจริงๆทางธกส.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีมาตรการจากรัฐที่เชื่อมกับธกส.เหมือนกันว่าอาจจะมีการพักหนี้
ครับ
6-12 เดือนไหมแต่ก็ยังเป็นโจทย์อยู่ว่า 6-12 เดือนจะเพียงพอไหมเพราะว่าถ้ามันจะสูญเสียก็แปลว่าฤดูการผลิตนี้
ครับ
จะสูญเสียไปเลยหรืออาจจะไม่ได้กำไรดังนั้นต้นทุนในการตั้งหลักใหม่ก็ยังจะยากการพักหนี้
ครับ
6-12 เดือนอาจจะเป็นโจทย์ที่ต้องคุยกับพื้นที่นะคะ